ครับสวัสดีครับจะพาไปเบิ่งบักหอยอยู่แพครับ มันจะมีหลายบ่ครับหอยเชอรี่มื้อนี้ครับ โอ้ อู้มีหลายเด้อครับ มื้อนี้บ่ต้องไปเก็บหรอกครับ เอาแพตรงไว้ครับ โอ้โห เต็มเลยครับ หลายหลายหลายครับ อืม เนี่ยมาเบิ่งครับตัวนี้อืม เป็นจังไดพี่น้อง ดักหอยครับ